จัดโปรค่ะนะคะวันนี้นะคะจาก100 บาทเหลือ69 บาทนะคะผ้าไม่ลื่นไม่หดนะคะ สีไม่ตกด้วยนะสีต่อไปนะคะตัวนี้เป็นลาย ดอกดาหลานะตัวนี้นะเป็นลายดอกดาหลา เดี๋ยวไปนุ่งให้ดูนะคะผ้าไม่หลุดไม่ลื่นนะคะข้าง2 เมตรใครตัวใหญ่ก็ใส่ได้นะคะเย็บถุงมาแล้วด้วยไม่ต้องไปเย็บอีกนะคะคุ้มมากๆเลยค่ะ เนี่ยใส่แบบนี้ก็ได้นะคะเนี่ยใส่แบบนี้ก็ได้นุ่งอยู่บ้านใส่สบายๆเนาะ แต่ว่าเพื่อถนัดนุ่งแบบนี้นะ ใครถนัดแบบไหนก็นุ่งแบบนั้นดูค่ะไม่หลุดไม่ลื่นนะคะราคา69 บาทเท่านั้นนะคะ ต่อไปนะคะสีแรกที่เพื่อใส่เป็นสีแดงแดงเข้มนะคะตัวนี้เป็นแดงเข้มนะ แล้วก็สีต่อไปนะคะเป็นสีม่วงนะคะสีม่วงสีต่อไปนะคะตัวนี้เป็นลายดอกดาหลานะคะถ้าใครสั่งบอกว่าเป็นดอกดาหลาสีตามนี้นะคะ สีต่อไปนะคะเป็น สีปูนนะคะ ต่อไปเป็นชมพูนุชนะคะ สีต่อไปเป็นสีฟ้าค่ะ สีต่อไปเป็นสีส้มนะคะ สีต่อไปเป็นสีเหลืองค่ะ สีต่อไปเป็นสีม่วงเข้มค่ะ สีต่อไปเป็นสีน้ำตาลค่ะ สีน้ำตาลนะคะตัวนี้นะ ใครที่อยากได้ผ้าราคาไม่แพงซื้อฝากนะคะรับรองคนซื้อก็ คือคุ้มกับการซื้อแล้วก็คนที่รับก็ถือว่าสวยแล้วก็ถูกใจนะคะงานทีมงานอะไรสั่งมาได้เลยนะคะหรือว่าถือขันหมากนะคะ สั่งมาได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะ